สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแจ่มแจ๋วจะมาแนะนำหนังสือใหม่ที่บูธแจ่มใส เอ็น สี่สิบแปด ในงานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสองถึงยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ น้องแจ่มแจ๋วเตรียมขนหนังสือใหม่ไปแบบจัดเต็มทั้งหมด สิบสอง เรื่องเลยค่ะ เริ่มกันที่มากกว่ารัก มีทั้งหมด สาม เรื่องนะคะ เรื่องแรกคือเล่มต่อของนิยายสุดฮอตอย่างหวนคืนอีกคราสู่ห้วงเวลาแสนงามเล่มแปดเล่มเก้าที่หวานมากๆ เพราะว่าพระนางเนี่ยเขาจะแต่งงานกันแล้วค่ะ เฮ้ยหวานมากเลยอะ เรื่องที่สอง จันทราอัสดงเล่มหนึ่งเล่มสอง นิยายดังที่ถูกสร้างเป็นซีรีส์สุดอลังการเรื่อง Till the End of the Moon ที่หลายคนเนี่ยตั้งตารอดูกันอยู่ อ่านก่อนดูก็เลิศอยู่นะ เรื่องที่สาม ยอดสามีของกุลสตรีอันดับหนึ่งเล่มหนึ่งเล่มสอง นางเอกเขาเป็นต้นแบบของสตรีที่ดีทุกกระเบียดนิ้ว ส่วนพระเอกเนี่ยก็แสนดี จนขึ้นแท่นสามีแห่งชาติคนใหม่ไปเลยค่ะ ว้าวว้าวอยากอ่านจังเลย มาต่อกันที่เอเวอร์ไวมีหนังสือใหม่ทั้งหมด เจ็ด เรื่องและสอง Value Box นะคะ เรื่องแรกคือเล่มจบของนิยายวายแนว e-sport อย่าง I Can Do It ใครไม่ไหวฉันลุยเองเล่มสี่ มาพร้อมกับ Value Box สวยๆให้สะสมกันด้วย น่ารักเกินต้านน่าสะสมที่สุดเลย เรื่องที่สอง How to Date Online ยังไงให้พังเล่มสาม นิยายวายเล่มจบที่ทุกคนกำลังรอคอยกันอยู่ เรื่องนี้ก็มี Value Box เหมือนกันนะคะ โมเมนต์น่ารักน่ารักของพระนายเนี่ยเพียบ เรื่องที่สาม แฟนตาซีฟาร์มฟาร์มมหัศจรรย์พันนี้ก็มีด้วยเล่มสาม นิยายเล่มต่อเรื่องฮอตที่บอกเลยว่าเล่มเนี้ยมีความลับที่จะถูกเปิดเผยด้วยนะคะ โอ้ยลุ้นมากเลยอะ เรื่องที่สี่ หลางตีหมาป่าเหนือราชันเล่มหนึ่ง นิยายวายแนวโบราณมีศึกสงครามการชิงไหวชิงพริบและการวางแผนให้ได้คอยลุ้น น่าสนุกมากเลยอะ เรื่องที่ห้า ผมเก็บคุณชายตกอับได้หนึ่งคนครับเล่มหนึ่งเล่มสอง เรื่องนี้เนี่ยพระเอกเป็นคุณชายตกอับภายในข้ามคืน ส่วนนายเอกเป็นคนสู้ชีวิตพยายามวิ่งตามความฝัน น่าสงสารจังรอเปอยู่นะ เรื่องที่หก ต้นส้มอยู่บ้านเขาแต่ผลส้มหล่นมาบ้านเราตลอดเลย นิยายที่พระนายเนี่ยเขาผูกสัมพันธ์กันผ่านต้นส้มต้นหนึ่ง แล้วก็มีเรื่องทุกข์และสุขร่วมกันด้วยนะคะ อืม ขอแอบไปนั่งดูใต้ต้นส้มได้ ไหมนะ เรื่องที่ เจ็ด สืบจากเสียง Mysterious Sound นิยายแนวสยองขวัญและสืบสวนสอบสวน เกี่ยวกับพระเอกที่มีสัมผัสพิเศษคือการได้ยินเสียงของวิญญาณ มาต่อกันที่ Band with Love กับเรื่อง The Architecture of Love ออกแบบร่างก่อสร้างรัก นิยายแนวรักโรแมนติกดราม่านางเอกเป็นนักเขียนชื่อดังที่ประสบปัญหาชีวิตจนเขียนงานไม่ได้เลย ก็เลยบินไปนิวยอร์กแล้วก็ได้เจอกับพระเอก อดใจรอไม่ไหวแล้วโรแมนติกมากเลย และเรื่องสุดท้ายในงานหนังสือครั้งนี้ก็คือ ความลับหลัง stage คอนเสิร์ตเคป๊อป หนังสือที่เป็นเรื่องเล่าจากผู้กำกับการแสดงคอนเสิร์ตให้กับวงเคป๊อปที่ได้ชิงรางวัลแกรมมี่ แฟนๆวงเคป๊อปเนี่ยห้ามพลาดเลยนะ และนี่ก็คือนิยายใหม่ทั้ง สิบสอง เรื่องจาก Jamsai แล้วไปพบกันในงานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ที่บูธ Jamsai เอ็น สี่สิบแปด